เฮ้ยฮัลโหล ว้าว my god โอ้วัวนะครับ cow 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 เจ้าวัว วัวพิการ นี่ elephant ช้าง แข่งกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวให้เจ้าช้างสองตัวนี้แข่งกันดีกว่านะครับ one two three four ไปเลย yes sir โอ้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 ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวส่งเจ้าหมาไปไล่กัดหน่อยไปแล้ว ไปเลยไปเลย โอ้เย่มาแล้วครับ เจ้าหมาน้อย โอ้ยชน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 นี่ยี่ฮีอ่ามานี่คือเจ้า buffalo เจ้าควายสีเหลือง buffalo ไปกินหญ้าเลยไป นี่กินหญ้าหน่อยแงบแงบแงบวับวับมา buffalo นี่เรามีคิงคองด้วย คิงคองตัวใหญ่ เจ้าคิงคองเฮ้ยเจ้าควายไปไหนเนี่ย หันหน้ามานี่หน่อยเร็วเฮ้ยเจ้าหมา นี่ เอาหมาสองตัวนี้เจอกันหน่อยเร็วมันจะขึ้นได้ไหมทุกคน โอ้โอ้เย่เย่ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้เปล่าโอ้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 สุดยอดเลยเจ้าควายตัวนี้ โอ้โห ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้เอาอีก เอาอีก ขึ้นได้ไหม สู้เขา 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 โอ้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 โห สุดยอดเลยทุกคน เจ้าควายตัวนี้แข็งแกร่งจริงๆ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อ